วันที่ได้ทานริจิ วันแรกเช้า 1 กลางวัน 1 เย็น 1 ผลเกิดความประทับใจตั้งแต่ครั้งแรก มันนุ่ม ไม่บาดก้น มันเป็นกากใยอะนี่เรื่องประทับใจเรื่องแรก วันก็ทานต่อผลลัพธ์นะคะ นาฬิกาชีวิตของวันรุ่งขึ้นน่ะ ตื่นนอนมาเนี่ยค่ะ มีอาการปวดเตือนแล้ว เราก็เข้าห้องน้ำเชื่อไหมคะว่าถ่ายเนี่ยพรืดนุ่ม เบาและไม่บาดก้นเราเลย ติ่งเนื้อค่ะ ประมาณสัก1 เซนทำไมมันเหมือนหดตัวลงไป นั่นคือเราทานแค่ 2 วันหรือ 6 แคปซูลนะคะ เราก็ทานต่อเนื่อง ครบ 5 วันนะคะ กับ 15 แคปซูลเนี่ย ติ่งเนื้อค่ะ มันหดตัวประมาณสักครึ่งเซน ซึ่งเราสามารถเก็บกลับเข้าไปได้ ตรงนี้ค่ะ อยากจะบอกว่าเราสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ปกติ ก็เชื่อว่าวันนี้จากที่ได้ทานริจินะคะ ความประทับใจเกิด เราสามารถที่จะช่วยเหลือคนได้ วันนี้คนหนึ่งที่อายและไม่กล้าไปหาหมอ ยังมีอีกเยอะค่ะ วันนี้ให้เปิดใจและลองทานนะคะ เชื่อว่า มันเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ทานแล้วเกิดผลลัพธ์ชัดเจน ขอบคุณมากค่ะ